เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับซูโม่
ไปเที่ยวเขาครับ
เขาชื่ออะไรครับ
เขาวัดอาจารย์ประเตืองครับ
ชื่อว่าวัดอะไรครับ
วัดซับมงโพธิ์ครับ
โอเคเราลุยกันเลยนะครับ
ครับ
ไป
ตอนนี้เราเตรียมน้ำมาด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับไป เอาไปเลยกันครับ พาไปวัดอาจารย์ประเตืองวันนี้
ไปซูโม่ลุย
ครับ ไป ทุกคนด้วย
อันนี้ก็วันที่
วัน
17 กุมภาพันธ์นะครับ
นี้วันที่ 17ครับ กุมภาพันธ์
2565 เที่ยววัดซับพงโพดครับ
ครับ
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา
ครับ วันนี้เรากำลังเดินทางเข้าป่าช้าแล้วครับใช่ไหมครับปู่
ไม่ใช่ป่าช้าครับเป็นป่า
เป็นป่าเราต้องระวังตัวให้ดีนะครับ อาจจะมีสัตว์ร้าย อยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
เอาเขาไม่ให้พูด ทางขึ้นก็ไม่ยากฮะไม่ชัน
เขาแล้วครับ เขานะครับ ตอนนี้พระตีระฆังนะครับ ได้ครับ
ขั้นต่อไปจะเป็น บันไดนะครับขึ้นบันไดต่อ
เขาบอกว่าให้เดินขึ้นนะ พระอาจารย์ประเทือง
ไอ้ ซูโม่นำแล้วครับ
ครับ ถ้าเราเหนื่อยก็พักได้นะครับเพราะเราเหนื่อย
ทางขึ้นช่วงนี้จะเป็น บันไดนะฮะปีน ไม่ยาก แต่ช่วงสุดท้ายก่อนจะถึงองค์พระนี่ จะไม่มีบันได ไงครับซูโม่สนุกไหม
สนุกครับแต่ว่า ขา
ค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
โอ้ย
นี่ก็จะเป็นป่าดิบแล้งนะฮะ อ้าวเหนื่อยก็นั่งพักก่อนก็ได้ ตอนนี้ซูโม่เหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักเพิ่ม อ้วนขึ้น ค่อยๆเดินหน้าเดี๋ยวล้มนะ เหนื่อยนัก ซูโม่หยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน หนทางมันไม่ค่อยดี จับเชือกเอา ค่อยๆไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไม่ต้องรีบ ค่อยๆค่อยๆขึ้นทางนี้ดิตรงเชือกดิ ทางเดินก็อยู่ตรงเชือก เอาค่อยๆ
พักก่อน เราค่อยขึ้นเขา
เอา พักก็นั่ง เหนื่อยก็พักก่อน เอาละครับใกล้จะถึง องค์พระแกะสลักนะ บนหน้าผาหิน เป็นหินทรายนะอันนี้ก็จะเป็นบันได โอเคครับเดินไม่ยาก
ถึงแล้ว เราค่อยตามไปบนเขา
ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม นี่จะเป็นพระนี่
เดี๋ยว นั่งพักก่อน
ปางสมาธิฮะ ส่วนข้างหินข้างบนนู้นจะเป็นลานหินจุดชมวิวนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป แล้วเราจะ พาไปดู พระนอนฮะ อ้าวว่าไงครับซูโม่
เหนื่อยครับ
เหนื่อยก็พักครับ
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับ
ครับโอเคครับ
ท่านผู้ชม ตอนนี้ครับยังไหวอยู่นะครับเพราะว่าหนักกระเป๋าเหนื่อยมาก ขึ้นมาถ้าเราจะขึ้นตรงนี้เราต้องขึ้นแบบให้มันระวัดระวังนะครับ
ครับ
ถ้ามันไม่ระวัดระวังถ้าเราไปจุดข้างบนเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ถ้าเรามองแต่ตรงนี้นะครับเราจะ ตกลงมาหัวแตกครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดินไปดูพระด้านนู้นไป
ครับป่ะ เดี๋ยวแล้ว
อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งฮะยังทำไม่เสร็จแล้วผ่านมา
มันมาหลายเดือนมากแล้ว
3 ปี 3 ปีกว่าจะ4 ปีแล้วยังไม่เสร็จครับตรงนี้ อาจจะขาดทุนทรัพย์หรือว่ายังไงก็ไม่อาจทราบได้ อ่ะมาเดินมา
เดี๋ยวครับ โอ้ย อันนี้เขาสั่งอะไรครับ
นี่จะเป็นจุดนี้จะเป็นจุด อันซีนของอำเภอเสิงสางนะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ครับเดี๋ยวพระจะพา ถึงแล้วครับ นี่จะเป็น พระนอนนะฮะ
เหนื่อยมากครับ นะครับ พระนอนนะครับ แต่ว่า
อ๋อข้างบนก็เป็นอีกา อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะฮะร้องกากากา
คุณนพไปจุดข้างบนนะครับ ถึงจะได้ถ่ายรูป คุณนพครับ ไปจุดข้างบนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ครับ
อันนี้ซูโม่อยู่หมดวิดีโอหรือหมดอะไร
ไม่ยังไม่ได้หมดวิดีโอครับผมแค่ปิด ผมว่าจะถ่ายรูปให้ปู่ครับ
ถ่ายอย่างนี้ก็ได้เนี่ยถ่ายเลย
เข้าแล้ว ทีนี้เข้า พอดีเสียง เริ่มเข้า
ที่ว่าเมื่อครั้งก่อนมาซูโม่ขึ้นไม่เหนื่อยครั้งนี้ซูโม่ขึ้นมาเหนื่อยเพราะว่าซูโม่อ้วนไง
ไม่ได้อ้วนครับเป็นเพราะหนักกระเป๋านี่ เหนื่อย เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรหรอก อ๋อครับฝูงอีกา โอ้10 กว่าตัวครับผม
เอากระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ปูนบขึ้นไปวันนี้แป๊บนึง อ๋อนี่ อ๋อครับอันนี้น่าจะเป็นลูกยางนานะคิดว่านะ เดี๋ยวดูต้นก่อน
ตอนนี้นกนะครับอีกานะครับมาเยอะกันมากครับ
ตอนนี้อีกานี่แตกฝูงแล้วโอ้10-20 ตัวครับ คือเห็น คนมาก็
อ้าว
บอกสัญญาณเตือนภัย ให้กับสัตว์ต่างๆ
สัญญาณอะไรครับ ตัวเลยครับ คุณนพไปผมพร้อมแล้วพร้อมจะขึ้นเขาแล้ว คุณนพครับ คุณนพครับ
ครับผม
พร้อมจะขึ้นเขาแล้วครับ
ไปเดี๋ยวผมนบลงก่อน ครับจากจุดนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกไปหาทาง พระนั่งปางสมาธิแล้วเราจะขึ้นไป บนลานหินจุดชมวิวนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับสวยมากครับน่าจะเป็นต้นว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รู้แล้วเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน เปิดคลิปตอนกำลังจะขึ้นเขา เอาละครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปครับ เราเตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีกินเราต้องอดข้าว เราต้องอดข้าว เราไม่มีอะไรกินนะครับเราจะสลบใช่ไหมครับ แล้วตอนคืนเราก็มองไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ ไปครับไป ขึ้นไปครับไปเขาไปเขา ไปเขาครับ
อันนี้รู้สึกได้จะมี กลิ่นขี้มูลค้างคาวฮะ
คน
อ้าวซูโม่เมื่อก่อนมีกุฏิพระอยู่เขารื้อไปแล้ว
แต่
เมื่อก่อนนี่มีกุฏิพระอยู่หนึ่งหลัง ตอนนี้ไม่มีแล้วท่านน่าจะรื้อ ไปแล้ว ถึงแล้วครับ จุดชมวิว นี่อาจจะร้อนนะ อันนี้จะเป็น ต้นไทรนะฮะ แล้วก็บอกว่าห้ามทิ้งขยะ
ขอบคุณครับ
ค่อยๆ ถึงแล้วนะครับ ลานหินจุดชมวิวครับ
ครับ
ของวัดซับพงโพดนะฮะ ที่เห็นก็จะนั้นจะเป็น ชุมชน โนนสมบูรณ์ฮะ
นะครับ
มีหลายหมู่บ้านฮะมีบ้านโคกน้อยบ้านหลักขาว
ไปแล้วก็ได้ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เหนื่อย
เหนื่อยก็นั่งพักก่อน
คุณต้องหา ตรงนี้ขนาด คุณยืน
อันนี้ไม่แน่ใจว่า ลูกอะไรเหมือนกันนะ มาครับซูโม่ สนุกไหม
สนุกครับ อันนี้เดี๋ยวน้ำมาด้วยครับ อันนี้อันน้ำผมนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมนะ
นี่เราจะเตรียมน้ำมา3 ขวดนะฮะแล้วก็มีลูกชิ้น นี่คือลูกชิ้นที่เราเตรียมมา โอเคแล้วเราจะหยุดถ่ายคลิปแล้วนะเราจะมาถ่ายภาพนิ่ง